สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น SET5ES นะคะ สินค้าตัวนี้เป็นมือสองค่ะ ฟังก์ชันการทำงานของเขานะคะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะของเขาสามารถยิงระยะแล้วก็เปิดฉากหามุมองศาได้ค่ะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับขาตั้งกล้องแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานค่ะ อย่างเช่นลูกดิ่งผ้าเช็ดเลนส์กล่องกันกระแทกรวมถึงที่ชาร์จและแบตเตอรี่ 1 ก้อนค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะจะรับประกัน 6 เดือนค่ะ ฟรี calibrate 1 ครั้งภายใน 6 เดือนค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะยังมีบริการจัดส่งเคอรี่ให้ฟรีค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวรูรังสิตนครนายกคลอง 2 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02-102-6854 ค่ะ หรือ add ไลน์ได้ที่ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ